และภาพและเสียงนะครับที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็คือภาพและเสียงจากตัว DJI Pocket 3 นะครับแล้วก็ไมค์ DJI Mic 2 ก็สำหรับตัวนี้นะครับฟีเจอร์ในการใช้งานต่างๆนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับในขณะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแสงน้อยมากเลยนะครับแต่ว่าเรามาดูภาพของเขานะครับให้รายละเอียดของภาพนะครับที่ดีนะครับกับตัวเซ็นเซอร์ที่ให้มา 1 นิ้วนะครับแล้วก็เลนส์วาย20 มิลนะครับ f2 ในส่วนเรื่องของการสั่นนะครับตัวนี้จะเป็นการสั่นแบบ mechanic นะครับเราสามารถที่จะใช้งานนะครับแบบเต็มเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมา crop เหมือนตัวพวกกล้อง action นะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นเรื่องของการถ่ายภาพแนวตั้งนะครับการถ่ายภาพแนวตั้งก็มี2แบบนะครับมีทั้งแบบที่เรา rotate ตัวกล้องนะครับเป็นแนวตั้งเพื่อจะได้ถ่ายเต็มเฟรมก็คือ 4K 60 เฟรมหรือถ้าเราต้องการถ่ายแบบแนวตั้งปกตินะครับที่เวลา flip จอเป็นแนวตั้งครับจะเหลือแค่ 3K นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่าเราต้องการจะตั้งค่าแบบไหนหรือว่าเราต้องการที่จะตั้งตัวองค์ประกอบภาพนะครับให้อยู่ตรงมุมขอบภาพนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นนะครับเราอาจจะต้องตั้งโฟกัสไว้ที่ตรงกลางเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะจัดองค์ประกอบให้อยู่ตรงด้านข้างได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่ง track ได้หนึบเลยครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้ง spin 180 องศาแล้ว 90 องศานะครับซึ่งหลายๆคนนะครับที่ต้องการที่จะใช้งานนะครับในฟังก์ชันแบบนี้นะครับด้วยสมาร์ทโฟนนะครับด้วยอุปกรณ์กล้องตัวอื่นนะครับจะค่อนข้างที่จะทำยากนะครับดังนั้นตัวนี้จะมีจุดเด่นเรื่องนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะถ่ายมุมภาพที่มันแปลกตานะครับด้วยโหมด spin นะครับ 90 องศาและ 180 องศานะครับโอเคต่อมานะครับในเรื่องของการใช้งานแบบเร่งด่วนนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดตัวเครื่องนะครับ พับจอแล้วก็ติดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่ตั้งค่าให้เขา record ก็ได้พอ record เสร็จใช่ไหมครับพอจบใช่ไหมเราพลิกจอนะครับแล้วเขาก็จะปิดเครื่องให้นะครับโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำอะไรเลยซึ่งมันสะดวกและรวดเร็วมากๆนะครับ
ก็วันนี้มางานเปิดตัว
Osmo Pocket 3 ครับผม
ใช่ค่ะ ก็ได้ลองแล้วรู้สึกชอบมาก โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างหวานเนี่ยคือแบบชอบเลยเพราะว่าเขามีโหมด beauty ด้วย คือแบบแต่งหน้าสวยผิวสวยอะไรอย่างนี้ให้เราเลย
ส่วนตัวอันนี้ชอบเหมือนอย่างที่พี่คนนั้นเขาบอกคือเรื่องของการ tracking ครับผม รู้สึกว่าเวลาเราไปแคมป์หรือว่าอะไรเราเนี่ยปกติเนี่ยจะให้แฟนเป็นคนถ่าย แต่คราวนี้ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยมีขาตั้งกล้องแล้ว tracking เราปุ๊บเนี่ยยาวเลยครับ
ใช่ ที่สำคัญภาพสวยด้วย
สวยด้วยครับ
ครับ
รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องน้ำหนักของเขา ด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนตัวเล็กอะไม่ชอบถืออะไรหนักๆ แล้วก็ด้วยฟังก์ชันที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะครบเปรียบแบบเป็น compact เล็กได้เลยอะ หนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูชอบตรงนี้
เอามา test product นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งละ ก็คือพระอาทิตย์ลงไปเรียบร้อยละ6โมงกว่านะ แต่ว่าคือตอนนี้เมื่อกี้เรา test กันเรียบร้อยแล้ว คือถ่าย low light ดีมาก ชัดเจน
ใช่ครับ ถือว่าโอเคถ้าเทียบกับตัว 2 อะไรพวกนี้นะครับก็ตัว 2 ผมใช้มาตั้งแต่1 2 แล้ว มาตัวนี้ถ่ายใส่แสงน้อยๆ ถือว่าโอเค
ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของไมค์ค่ะคุณ คือมัน easy มากเลยเพียงแค่ไมค์ตัวนี้ตัวเดียวเลยแล้วก็หนีบหนีบหนีบเสื้อแค่นั้นไม่ต้องมีการแบบว่ามาประกอบร่างอะไรกับตัวกล้องเลยนะคะ เสียงชัดเจนมาก อันนี้คือชอบมากๆ
ถ้าให้พูดถึง Pocket ตัวนี้นะ ในมุมมองที่ผมชอบที่สุดเลยคือ รู้สึกว่าจะเป็น gimbal เนี่ยหนึ่งความนิ่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว แต่สิ่งมาเหนือก็คือตรงที่มันสามารถ track หน้าเราได้ตลอดเลย เราจะไปไหนก็ได้อะมันจะ track ตลอดเลย เหมาะสำหรับพวกที่แบบว่า stream อย่างเงี้ยเออแล้วมันมีโหมด stream ด้วยไง ประเด็นคือกล้องมีโหมด stream ด้วย เหมาะกับพวก stream เลยครับ เดินไปไหนอะไรเงี้ยกล้องก็จะหมุนตามตลอด แล้วก็นิ่งด้วย เพราะว่ามันเป็น tracking จาก gimbal คือมันอารมณ์เหมือนคนถือกล้องตามเราอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละครับที่ประทับใจและสองคือมีไมค์ของเขามาด้วยให้ตายคุณพระคุณเจ้าช่วย action cam ว่าแบบการรับเสียงของไมค์เขาก็ดีอยู่แล้ว และเจอตัว Pocket ตัวนี้ที่มีไมค์แถมมาอยู่แล้ว ดีงามฮะรวมไปถึงนะ ไมค์สามารถตัด noise ได้ตัดเสียงรบกวนได้ ดีสุดๆแล้วคุณผู้ชม ไม่ว่า vlog ที่ไหนจะเยาวราชจะสำเพ็งจะสะพานไหนก็แล้วแต่นะ เสียงจะมากมายแค่ไหนผมบอกเลยว่าเจอไมค์ตัวนี้คือจบ คือมันตัดได้ขนาดที่แบบว่าคนที่ได้ดูวิดีโอตรงนี้นะ ได้ดูซีนนี้นะครับ เสียงคือดังมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงจากคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นเสียงอีทอาร์ตจากเรือนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งเข้ามาชาร์จเราตอนไหนแต่เราก็ไม่ได้ยินอะไรอยู่ดีนะ อันนี้ผมไม่ได้ยิน แต่คนที่ดูคลิปเนี้ยรับรองว่าไม่ได้ยิน สิ่งที่คุณจะได้ยินคือเสียงของผม เฮ้ย จะหล่อไปไหน เออ มันดีมากครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันกับDJI Pocket ตัวนี้นะฮะ ตอบโจทย์สำหรับสาย vlog สายลุย
ชอบมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่ามันแบบกระทัดรัดมาก แล้วมันแบบถือแบบดีมากแบบ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจิ๋วอ่ะ แล้วมันก็แบบสวยมากคือถ่ายภาพได้ชัดคือเห็นครั้งแรกคือว้าวเลยตกใจว่าแบบเฮ้ยกล้องแบบจิ๋วอะไรมันจะสวยขนาดนี้คือแบบมันชัดมากแล้วแบบมันมีเอฟเฟกต์ที่แบบทำให้เราแบบสวยขึ้นได้อะไรแบบเนี้ยรู้สึกแบบชอบมาก
ส่วนของผมนี่ชอบเลยคือตรงที่มันมี gimbal ที่แบบว่า แล้วก็การ tracking คนนะครับ รู้สึกว่ามันดีตอบโจทย์มาก ไม่ว่าเราจะแบบขยับมุมไหนอ่ะมันวิ่งตามเราได้เราจะได้คลิปที่แบบออกมาคุณภาพแน่นอน
ก็วันนี้ได้มาลองตัวนี้เลย ก็คือบอกเลยว่าแบบชอบตรงความที่แบบเขาชัด แล้วก็คือแบบสีเนาะมันละมุนมากแล้วคือตรงที่แบบว่าชอบสุดๆก็คือมันสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้
เออใช่
เพราะว่าปกติเป็นคนชอบ
ใช่จอเขาจะเป็นแบบเหมือนแบบแนวตั้งใช่ไหมแล้วก็เราก็ปรับเป็นแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยปรับได้เลยเนี่ยใช่แล้วตอนกลางคืนคือแสงสวยมากนะคะคือตัวเก่าคือส่วนตัวเดียมีต
อ่า ใช่ค่ะ อืม
ัวเก่าคือแสงเขาจะติดเหลืองแล้วมันก็จะเบลอติดเบลอมันจะไม่คมชัดขนาดนี้แต่คือตัวนี้บอกเลยว่าแบบชัดมากๆนะคะแล้วก็ตอนกลางวัน
ใช่
ถ่ายย้อนแสง ถ่ายย้อนแสงดีมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนแบบว่าลองใช้ดูกันนะคะ ว่าแบบ มันดีจริงๆนะ รอกันมานานด้วยนะคะ
ถ้าถามว่าซื้อได้ที่ไหนตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่าชี้เป้าไปที่ BIG Camera เท่านั้น
ติดตามการที่ BIG Camera
ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
เย้